มันจักรอกินคักเนาะ โอ๊ย บ่กินนำเด้อ ขี้เดียด
<laughs> ฮะ
เอาละว่ามือใส่ปากเลียแลบๆ มาป้อนข่อย บ่กินหัวมันเด้อ
บ่กินจั่งใด
นี่ นี่ บ่กินนำเจ้าดอก
เดี๋ยวฮักข่อยเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินตำข้าวปุ้น ใส่หัวบักหอยนำกัน มื้อนี้เจ้าของช่องเพิ่นบ่อยู่ ขออนุญาตยึดช่องเด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน
เอ้า จั่งใดบาดนี้ คือมายึดช่องกันละบาดนี้
น่ะ มันจะทางไหน
มายึดช่องกันแล้วบาดนี้ ปาด คือเป็นตาแซ่บแท้
ว่าสิกินผู้เดียว
โอ้ย กินน้ำเนี่ย
แล้วจังลอยมา
ปาด เป็นตาแซ่บแท้วะ
ลักมากินอยู่ไกลปานใดก็ได้กินดังดีคักเนาะ
โอ้ย ซ้อนคือหลายแท้ เอามาลวงบ่ เอามาลวง
หาผู้บ่าวย่างไกล เขาจะเอิ้นผู้บ่าวกิน
โอ้ย
แต่
มา มา มาพี่น้อง
ว่าผัวบ่อยู่เนาะ
สวัสดีเด้อนะครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเยาว์พาแซ่บอีกคือเก่าเนาะ มาตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วแหละพี่น้อง มาตั้งแต่ยามเฮ็ดแล้วนะ
ใส่หัวปันจุจี
<laughs> เอา คันข่อยมาไวเจ้าก็ใส่ข่อยตำบักพริกแหน่ เอาข้าวปุ้นไปซื้อข้าวปุ้นแหน่ ไปซื้อหมูยอแหน่ก็ โอ้ยเนาะ
ฉลาดปานหมา
ไผสิฉลาดส่ำข่อย
ฉลาดปานหมาเนาะ
โอ้ย ผัวเจ้าเด้นี่ ข่อยบ่แม่นหมาเด้นี่ โอ้ย
เพราะว่าผัวหลานเลยกล่าวว่า
ผัวเด้นี่ ผัวเด้นี่ เจ้ายังว่าข่อยเป็นหมาอยู่ ผัวเจ้าคักๆ นี่ แซ่บๆ พี่น้อง
ฉลาดฮู้คักเวลากิน เวลาเมียขายของนั่นจักแล่นตายไปทางใด
<laughs>
ย้านแต่เมียใส่
บ่ใส่ดอก ใส่จะได้คนก็เฮ็ดเวียกคนอยู่เนาะ พี่น้อง มีแต่หัวบักหอยไง บ่าวเยาว์ไปงุมมาเลยเด้นี่ งุมมาแบบคักๆ เลย ไปงุมมาไว้พี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันหลาย
เอามาไว้พอได้อาศัยกินนำเพิ่นว่าซั่นเถาะ
เออ เจ้าคือบ่ว่าซื้อ เจ้าคือบ่ว่าตัดบทข่อยเลย ซื้อมานี่ เจ้าคือบ่ตัดบทข่อยโลด <laughs> เจ้าจะว่าจี เจ้าคือบ่ตัดบทข่อยเลย นะ เอาคือบ่ตัดบทข่อยเลย มันจะค่อยง่ายดี ข่อยซื้อมานี่ เจ้าก็ว่าของเจ้าบ่ได้ต้ม เจ้าก็ว่าเอาไปเป็นหยัง
ข้อยย้านเจ้าบ่มีแนวอ้างกินนำข้อย
<laughs> มามามาพี่น้อง
แล้วบ่ได้ถืกเลขอยู่บ่มื้อแลง
โอ้ย ถืกแล้วเนาะ บ่ถืกจะได๋ มาเด้อพี่น้อง ทั้งหนทางนั่น มาเด้อ
<laughs>
<laughs> สบายชิวๆ ครับผม
ฮู้จักหลอกกินคักเนาะ ฮู้จักหลอกกินคักเนาะ โอ๊ย บ่กินนำเด้อ ขี้เดียด
ฮะ
เอาละว่ามือใส่ปากเลียแลบๆ มาป้อนข่อย บ่กินหัวมันเด้อ
บ่กินจั่งใด
นี่ นี่ บ่กินนำเจ้าดอก
เจ้าฮักข่อยแนวใดเดี๋ยวนี้
บ่
ฮักแนวใด
บ่ ข่อยขี้เดียด
ฮักแนวใดเดี๋ยวนี้ โอ้
ฮักแนว ปานนั้นว่าฮัก ฮักแนวนี้บ่ฮักหัวมันได้ เอาแต่ว่าเลียมือแลบๆ มาป้อนเฮา มันสิเข้าตาข่อย
อย่าว่าฮักเนาะ คนฮักกันเขาก็กินได้เบิดแล้วเนาะ
ฮักเจ้าอยู่ แต่ว่าข่อยบ่ฮักน้ำลายเจ้า
โอ้ หัวบักหอยแบบแซ่บ
แบบมื้อวานบักเสิร์ชกินแต่ตอนอันข้าวปุ้น บ่กินผัก มื้อนี้ผัดบ่กินตอนข้าวปุ้น กินแต่หัวบักหอยกับหมูยอมา ใส่หัวปานจุจี
แซ่บแซ่บ กินก็บ่ได้บ่ได้ เอ้า บ่มือดอก เอ้า
อย่ายกหูมันสิเข้าตาข่อย
จะได้
โอ้ย ตอนบักพริก
<laughs>
โอ้ย มาตักตอนบักพริกใส่ปากคนกัน โอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เจ้าตัดกำลังข่อยทางอ้อมเลยเนี่ยนี่
กำลังสิแซ่บบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัดบักพริกก่อน ตัดกำลังข่อยทางอ้อมเลยเนี่ยนี่ โอ้ย เผ็ด
เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ว่าอัน มันมีโปรตีนให้ในนี่
เอ้ย เอ้า บ่ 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 ข่อยเผ็ด ข่อยกินบ่ได้ โอ้ย เผ็ดเนี่ย
เปลือกมะนาวนี่
เผ็ดเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวจะมาตัดกำลังข่อยทางอ้อมแนวนี่
มันบ่เผ็ดดอก
โอ้ย แสบปาก โอ้ย กินบ่ได้ดอก เผ็ด
เผ็ดแล้ว
เผ็ดเนี่ย เอาไปเด้อนะ ตอนตักตอนบักพริกป้อนคนแสบเบิดปาก ปากเพิ่มวาบเพิ่มวาบเลย เอาละ